ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะ ลุคดูจากเมคอัพเอยใดก็คือไม่ต้องเดากันเยอะ แต่งหน้าไปเดทวันวาเลนไทน์นะคะ ของปี สองพันยี่สิบห้า ลุควันนี้นะคะ เราก็แต่งหน้าจากเมคอัพออกใหม่ในช่วงนี้เลยทุกคนมีแต่ของน่าเล่นน่าตำเต็มไปหมด ก็จะเป็นโทนสวย clean ดูแพงไม่มากไม่น้อยเกินนะคะ แต่งไปเดทได้ตั้งแต่ day look to night look เลย ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางเราก่อนคนหนึ่ง ถ้าพร้อมจะดู how to look นี้แล้วนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลย go go แต่งวันนี้ก็จะมาแชร์ไอเดียแต่งหน้าไปเดท แล้วก็แชร์ trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่เราอยากแนะนำทุกคนมากๆ ในวันสำคัญในวันพิเศษอะไรต่างๆ ก็ตามการเตรียมผิวคือสำคัญมากๆ นอกจากผิวชุ่มชื้นทำให้เมคอัพติดทนแล้ว มันยังทำให้ finish ของเมคอัพเราดูสวยออร่าขึ้นด้วยนะ ก็มีเลือกให้เลือกเยอะแยะมากมาย ใครจะใช้เป็นใช้เป็น pad มาส์กหน้าแบบนี้ หรือว่าใช้เป็น moisture ต่างๆ ที่ทุกคนใช้อยู่ได้เลย อย่างช่วงนี้เราก็จะ Laneige Water Bank Hyaluronic Blue Gel Hydrant นะคะช่วงนี้ชอบใช้น้องคนนี้เพราะเขาเป็นเนื้อเจลแบบนี้เลยนะคะทุกคน Skincare Laneige ก็คือว่าขึ้นชื่อเรื่องการแบบเติมน้ำให้ผิวดีมากๆ แล้วก็พอเขาเป็นเนื้อเจลที่เติมน้ำให้ผิวดีมากๆ ทุกคนมันแบบชุ่มชื้นเติมน้ำแบบแน่นๆ แต่ว่าซึมไวไม่เหนอะผิวนะ ในส่วนงานผิวเราก็ใช้อะไรที่ง่ายๆ สบายๆเลย ก็คือไม่พ้น cushion แน่นอน เดี๋ยว cushion ของ L'Oreal Infallible Pro Cover Cushion นะคะ ตัวนี้คือเป็น cushion ที่แบบ mass มากทางฝั่งสาวจีนสาวเอคือเราใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ชอบมากๆ ก็เลยจะหยิบใช้ตัวนี้เพราะรู้สึกว่าเนี่ยด้วยความที่ไปเดทเนาะเราก็จะอยากได้อะไรที่มันดูสบายๆ แต่ว่าทำให้ผิวเราดูสวย แต่ก็ต้องไม่ต้องไม่ตึบเกิน ยังคงให้ความผิวธรรมชาตินะคะ ก็คือให้ finish ผิวที่เราต้องการเลยทุกคน นี่คือ before ผิวสดที่ไม่ลง cushion ใดๆใดๆแล้วก็นี่คือ after นะ คือเป็น cushion ที่แบบให้งานผิวมากๆ คือผิวที่ถูกต้องผิวที่ต้องการแล้วก็พวกรอยบิวได้ด้วย คือใครที่มีรอยสิวเข้มๆ สามารถสามารถ build layer ทับไปได้เลย มันก็จะให้การจะให้การปกปิดขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ว่ายังแต่ก็ยังคงความผิว flawless ที่เราต้องการอยู่ จริงปะเราอะนึกภาพตัวเองตอนมีแฟน ไม่ออกใหม่ๆ ใครใหม่ ๆ บ้างไหมก็รู้จักบ้างรู้จักบ้างนะคะ แต่พอเรารู้สึกชอบใครมันมักจะแบบไม่ work เลย ก็เลยแบบอยู่เฉยๆดีกว่า จะเมาไปแล้วก็ป้ายยาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแก้มวันนี้แน่นอน Barbie Vibes ตัวใหม่นะคะ ที่แบบเขาปรับแพ็กเกจใหม่ ความ sleek มีความอินเตอร์ขึ้นมากๆ อัน Women on Top นะคะ มันจะเป็น feel แบบ เป็น feel ชมพูตุ่นม่วงๆ cool tone อะทุกคน คือคือรู้สึกว่าเขาทำโทนมาได้แบบนัวเป็นธรรมชาติธรรมชาติสวย clean มากขึ้นนะคะ ซึ่งสีนี้คือถูกต้องมากๆ อยากถามทุกคนว่าทุกคนเคยรู้สึกแบบว่า เฮ้ย เราดึงดูด คนนี้จังเลยรู้ถูกชะตากับคนนี้ชอบคนนี้อะไรใด ๆ แล้ว แต่ว่าพอลองคุยจริง ๆ แล้วอะมันกลับไม่ใช่เลย มันกลับดูยากไปหมดเลย สงสัยไงฉันก็เลยทำการปรึกษาแบบสัพเพเหระกับพี่ แล้วเขาก็ได้พูดมาประโยคนึงที่งักไปนิดนึง แล้วก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาเลย ก็ว่าดึงดูดหรือยัดตัวเองเข้าไป ฉันแบบ พอคิดได้แล้วทำยังไงคะทำไงเอาตัวเองถอยออกมาจากคนนั้นค่ะ ถ้ารู้สึกมัน toxic กับใจเราให้เราถอยออกจบหลังจากนั้นฉันก็กระจ่างเลยว่า อ๋อ ที่ผ่านมาเราไม่ได้ดึงดูดหรอกเรายัดตัวเองเข้าไปค่ะ ใดๆก็คือว่า blush Lagarde เบอร์สิบ Women on Top สวยมากทุกคนเป็นแบบ cool nude cool tone ที่ปัดเราให้ look clean มีความดูแพงอะทำเนื้อ blush มาได้บางลงแต่ยังคงความสีชัด blend ง่ายแบบให้ finish แก้มนัวๆในส่วนของงานตาเราก็จะแต่งเป็นโทนชมพู soft ๆว่าดูมีอะไรนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น palette ของป้าจองนะคะ ตัว Artist Eye Palette ตัวนี้ทุกคนสี Red Brown นะทุกคนแคปแล้วก็ไปตามตามได้ คือโทนสวยมากจริงๆ แล้วเขาแบบจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว แกไม่ต้องนั่งคิดว่าแกจะ match สีอะไรกับสีอะไรนึกออกก่อนแต่งตาแนะนำให้ทุกคนใช้เป็น Eye Primer ก่อนนะ อันนี้ก็คือของ Too Cool for School นะคะ Lasting Eye Primer สี Nudie Coral ซึ่งตัว Eye Primer มันก็จะช่วยไปเตรียมผิวตาของเราซับความมันส่วนเกินออกให้ทำให้ลง Eyeshadow เนื้อฝุ่นแล้วติดแน่นมากขึ้น ใครที่หนังตามันบอกเลยว่าไอเทมนี้คือ must have มาก จากนั้นเราก็ลง Eyeshadow ของเราตามปกติได้เลยเนาะเห็นได้ชัดเลยเนาะว่าแบบพอลง Eye Primer ก่อนอะมันจะทำให้แบบตัวแบบฝุ่นมันละมุนตุ้นมากขึ้นด้วย ก็ใช้สีชมพูตุ่นๆ อันนี้นะคะ ลงทั่วชั้นพับตาเลยคุณนะสีคือถูกต้องมากนี่แหละ Valentine Makeup Date เดี๋ยวเราจะจิ้มใน palette ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนเป็น soft liner นะคะเรื่องของ Jungsaemmool pigment ดีมากอะเห็นไหม เราก็จะได้ soft liner ดูแบบไม่ได้ตั้งใจมากแปรงที่จิ้ม liner เนี่ยสะกิดที่หัวตานิดนึงนะคะ มันจะทำให้ขนตาดูหนาขึ้น นี่คือด้านที่ยังไม่ได้เขียนหัวตา นี่คือด้านที่เขียนหัวตาแล้วหมดเป็นเวอร์ชันเรานะคะ ช่วงนี้อินการแต่งหน้า matte ล้วนเราก็จะไม่ลงพวก glitter shimmer เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครไปเดท feel dinner ใดๆนะคะ ก็อาจจะเติมเป็น glitter ประมาณนี้ ก็จะเติมเป็น glitter ประมาณนี้นะคะ ดูลงไปแบบกลางๆตานิดนึงที่เรารู้มาผู้ชายบางคนเขาไม่ชอบ glitter shimmer เนาะว่า ถ้าเราชอบเราก็แต่งไปเหอะ แนะนำว่าการไปเดทคือแต่งอะไรที่แต่งตัวอะไรที่เป็นตัวเองที่สุดนะคะ ที่รู้สึกว่าแต่งแล้วเรามั่นใจอ่ะเออเป็นตัวเองไปเลย นี่นะคะ ทุกคนเทียบให้ดูด้านที่เป็น matte ล้วนกับด้านที่มี shimmer แล้วก็ต่อที่งาน dolly eye นะคะ ความไปเดทเราก็ไม่อยากได้ตาที่มันตะโกนมากละมุนละมุน อันนี้เป็นของ Etude Bling Bling นะคะ คือของ Etude เขาจะเป็นแบบ eye สีติดชมพูติดพีชนิดนึง คือมันจะทำให้ตาเราดูหวานฉ่ำละมุนมากๆนั้นนะคะ เราก็จะใช้เป็นแบบแปรงอันเล็กๆแบบนี้เอาใช้แปรงมา blend นิดนึงนะคะ เราอยากได้ตาขี้อ้อนนิดนึงนะคะ ก็เลยจะใช้เป็น dolly eye สีออกชมพูชมพูแบบนี้ ลงไปแบบตรงกลางตาแบบนี้เลยนะถ้าเกิดแบบใช้สีเนื้อสีขาวหรือว่าสีที่มันออกสว่างมากมันตาดูตะโกนนะคะ แต่ถ้าเกิดงานตาเราก็จะประมาณนี้เลย ไปเดทเราจะดัดขนตาปัดมาสคาร่าธรรมดานะคะ ดูหนังฟังเพลงไปคาเฟ่กับเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เราก็จะไม่ให้ลุคมันเป็น feel เต็มเหมือนไปออกงานคนฉะนั้นก็จะแค่ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเอานะ แต่ถ้าเกิดใครอยากสวยอยากแน่นสุดก็ติดขนตาเพิ่มได้เลย นี่คือใช้มาสคาร่าของ Odbo รุ่นใหม่ที่ที่เป็นมาสคาร่าหัวเล็กอะแกคือมันปึ้งมากนะ แกดูขนตาดิ ขนตามันแผ่เรียงเส้นสวยจับก็คือไม่ต้องติดขนตาปลอมก็ได้เห็นไหม มาสคาร่าเดี๋ยวนี้ก็คือทำถึงเกินจะไม่ปัดขนตาล่างนะคะ เพราะมันจะดูแน่นเกิน เพราะตอนนี้งานตาค่อนข้างที่จะชัดระดับหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่เราใช้สีที่มัน soft มันก็เลยเลยดูแบบไม่ได้แน่นมากจนน่าจนน่าตกใจนั่นเอง นี่คือตาสวยมากทุกพอตาแน่นเราก็จะรู้สึกว่าแก้มมัน drop ใช่ไหมเราก็จะเติมสีแก้มเข้าไปอยากได้ความ clean girl อยู่ก็เลยจะไม่ปัดแบบฝุ่นเพิ่ม เราอยากได้วาเลนไทน์ลุคที่มีความดูสวย clean นิดนึงก็เลยจะไม่ลงสีแก้มเยอะมากนะ สีนี้คือถูกต้องเวอร์ลากาคือทำถึงไปไหม clean girl ที่จริงใจสุดๆ ใครมีแผนจะไปเดทวาเลนไทน์นี้ก็ลองเอาลุคนี้ไป adapt แต่งกันได้นะ clean ดูไม่มากไม่น้อยเกิน ถ้าถามถึงเรื่องการเดทของเราก็คือไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าไม่ได้เดทกับใครมานานมากๆเลย ใครโสดนานจนนึกภาพตัวเองไม่ออกไหมว่าถ้าเกิดเราไปเดทกับใครสักคนมันจะเป็นยังไง คือเรารู้สึกว่าเวลาเราชอบใครเราปิ๊งใคร มันจะแบบมันจะตุ๊บอะเราก็อยู่คนเดียวแบบ joy ๆ ซึ่งซึ่งจะบอกการอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่นะทุกคน มันทำให้เรา มันทำให้เราได้ take time ได้ใช้เวลากับตัวเองจริง ๆ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำคือเราไม่อินสุดๆ คือการให้มานั่งเดาความรู้สึกอะถ้าสมมติว่ามีอะไรอยากได้อะไรก็คือบอกกันตรงๆเลย ใช้เป็นไฮไลท์สีเหลืองสว่างนวลมาไฮไลท์ช่วงใต้ตา แล้วก็หน้าแก้มอีกหนึ่ง หน้ามันจะดูแบบสว่างสดใสขึ้นมาเลย ด้วยความที่เราเป็นคน energy น้อย เราก็อยากได้อะไรที่เป็นความสบายใจมากใจมากกว่าความกระตู้วูแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการทาลิปขอภูมิใจนำเสนอ Jelly Tint ของของ Gentle Color นะคะ อันนี้คือลอง test ให้แล้วเมื่อวาน คือฉันไม่เติมลิปเลยเว้ยทุกคนแบบงงมากว่ามันเกิดขึ้นได้ไง ทนแค่ไหนมันก็จะต้องมีหลุดหลุดจางๆบ้าง แต่อันเนี้ยคือไม่หลุดไม่จางเลยทุกคน แล้วความ packaging ใดๆอ่ะ คือวาเลนไทน์ป้านของเล่นหัวใจปุกปิกอยู่ในฝาแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีให้ลุ้น secret ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ตามแบบ box set มาเนาะอันนี้นี้ก็จะเป็นเบอร์สามสี Sweetheart ทุกคนเดี๋ยวสวอชให้ดูด้วย คือเขาจะเป็นเนื้อ tint เจลลี่แบบนี้เลยทุกคนสีชัดมากๆ ก็ให้ finish ที่มีความเจลลี่หนุบหนับนะคะ ซึ่งเผื่อใครยังไม่รู้ Gentle Color ก็เป็นแบรนด์เมคอัพของมิซึมินั่นเองทุกคน Skincare แบรนด์คนไทยที่ทำดีในราคาแบบเข้าถึงง่ายมากๆ ความที่เป็นมิซึมิเนาะเขาก็เน้นส่วนผสมผสม Skincare มาแบบอัดแน่นในเมคอัพดู สวยมากทุกคนเบอร์สามสี Sweetheart มันจะเป็น feel แบบมันจะเป็น feel แบบว่าชมพูแดงหวานเอยหวานใจมาก ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น tint ที่ทาไปแล้วปากจะเปลี่ยนเป็นเจลลี่ ปากแห้งๆของเรานั้นได้เปลี่ยนเป็นน้องเจลลี่หนุบหนับแล้ว ไม่เคยเจอ finish แบบนี้คือแบบปากมันไม่ได้ฉ่ำเคลือบเคลือบอะทุกคน มันเป็นความฉ่ำแบบเจลลี่จริงๆทุกคน คือ finish ปากเยลลี่สวยมากและอย่างที่บอกว่ารุ่น stain ติดทนทั้งวันกินข้าวกินน้ำกินขนมสีปากยังแน่นอยู่เลยเวลาเราจะไปเดทเราก็ต้องการอะไรที่แบบว่า finish สวยติดทนใช่ไหม น้อง Jelly Tint Gentle Color ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ ใครหาลิปไปเดทวาเลนไทน์ต้องตัวนี้เลยคือ โอเคทุกคนแล้วนี่นะคะ ก็เป็น finish look makeup ไปเดทวันวาเลนไทน์ของเรานะคะ ใครที่มี plan จะไปเดทกับแฟนกับคนคุยใดๆต่างๆ ลองเอาลุคนี้ไป adapt แต่งตามกันได้ คือมันจะเป็นความสวย clean ที่ไม่มากไม่น้อยเกิน เอาอยู่ตั้งแต่เดทกลางวันจนต่อดินเนอร์เลยนะทุกคนก็จะเป็น feel ถ้าแต่งตาโทนชมพูแบบนี้แนะนำให้ใส่คอนแทคเลนส์สีออกแบบ อมเทาๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เมคอัพโดยรวมมันดูละมุนธรรมชาติ แนะนำให้เลือกใส่เป็นคอนแทคสีน้ำตาลนะคะ มันจะมีความดู soft ดูละมุนมากกว่าสีเทาเนาะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้เลย เป็นยังไงกันบ้าง ให้ลุคนี้กันกี่คะแนนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนรายละเอียดเมคอัพต่างๆ เราจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะสำหรับคนโสด ถ้ายังโสดอยู่ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะว่าคุณมีเพื่อน แต่ในเมื่อมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเราที่ยังไม่เจอคนนั้น ฉะนั้นระหว่างนี้เราก็ใช้ชีวิตโสดของเราไปแบบเต็มที่เลยอยากทำเราก็จะใช้ชีวิตโสดคงความโสดของตัวเองอย่างดีจนกว่าเราจะเจอคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวเฉียบเนาะทุกคนดูมีสาระขึ้นมาทันทีเลยแต่ว่าอยากบอกทุกคนแบบนี้จริงๆในเฟซเชื่อเสมอว่าเราสมควรแล้วก็คู่ควรกับความรักที่ดีนะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีเจอความรักดีๆในเร็ววันนะคะนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจทางเราด้วยไว้ถ้าเกิดมีอะไรข้อคิดดีอะไรมาแชร์กันอีกก็จะพยายามรวบรวมแล้วก็มาแชร์เป็นคลิปดีๆให้ทุกคนกันนะคะ ใครมีข้อคิดหรือมุมมองอะไรนอกเหนือจากนี้เกี่ยวกับความรักนะคะ อะไรอยากมาแชร์กันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ